สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอังคารค่ะโดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะการพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งเมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็ให้รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะและถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจแต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะคลิปนี้นะคะชาววันอังคารอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพแล้วก็เลขนำโชคค่ะ อาจารย์มีไพ่สามกองนะคะกองที่หนึ่งเป็นไพ่พยากรณ์ทั่วๆไปเป็นไพ่ยิปซีกองที่สองเป็นไพ่ออราเคิลใช้เป็นไพ่แนะนำกองที่สามเป็นไพ่ยิปซีใช้เป็นไพ่สำหรับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเป็นเลขนำโชคค่ะอาจารย์ขออนุญาตเอาไพ่กองที่ยังไม่ได้พยากรณ์ออกมาก่อนนะคะ ชาววันอังคารนะคะปักแรกของเดือนกันยายนนะคะสถานการณ์ชีวิตจะเป็นอย่างไรนะคะมีอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง อาจารย์จะดูทางด้านการงานก่อนนะคะ พลังงานใบแรกที่ได้ค่ะ High Priestess นะคะ High Priestess นี้นะคะถ้าเป็นครูบาอาจารย์เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลอย่างนี้นะคะช่วงนี้ถือว่าการงานเจริญรุ่งเรืองมีผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นผลงานนะคะผลงานที่ท่านเคยทำมาเนี่ยเป็นที่เข้าตากรรมการค่ะถือว่าถ้าท่านหวังสิ่งใดท่านจะได้สิ่งนั้นนะคะบางท่านทำผลงานเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอย่างนี้ท่านจะได้ตามที่ต้องการนอกจากนี้นะคะราชินีพระจันทร์ยังหมายถึงว่าท่านมีคนคอยช่วยเหลือนะคะอาจจะไม่ออกหน้าออกตานะคะแต่เขาคอย support ตลอดคอยดูแลตลอดเป็นพลังหนึ่งที่จะทำให้การงานของท่านสำเร็จค่ะต่อไปเป็นแปดเหรียญนะคะแปดเหรียญดูจากหน้าไพ่นะคะขยันขันแข็งทำมาหากินนะคะเป็นคนที่มีความมุมานะเป็นคนที่มีความเพียรพยายาม ทำงาน สองสาม อย่างได้ในขณะเดียวกันไม่กลัวคำว่าเหนื่อยไม่กลัวคำว่าลำบากนะคะพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยแล้วเงินที่เขาหาได้จากการทำงานก็จะค่อยขยับขึ้นเรื่อยๆจนเป็นกองใหญ่กองโตใช่ไหมคะนี่คือการงานกับการเงินที่ไปด้วยกันนะคะเขาทำงานแล้วเขาก็ได้เงินทำงานแล้วก็ประสบผลสำเร็จค่ะ ใบต่อไปการงานชาววันอังคารขึ้นเจ็ดเหรียญนะคะเจ็ดเหรียญนี่จะเป็นลักษณะของการรอคอยนะคะ ส่วนมากจะเป็นงานทางด้านการเกษตรนะคะเพราะว่าเราลงทุนอะไรไปแล้วยังจะไม่ได้ทันทีทันใดนะคะต้องรอเก็บเกี่ยวผลผลิตรอให้ ได้ผลผลิตก่อนเราถึงจะรู้ว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนแต่จากหน้าไพ่เจ็ดเหรียญนะคะเป็นกองเงินที่กองรวมกันอยู่ก็แสดงว่าผลผลิตของท่านจะได้ผลดีนะคะได้ตามที่ท่านวางแผนไว้ หรือไม่มองอีกแง่หนึ่งนะคะเจ็ดเหรียญถ้ามองทางด้านหน้าที่การงานนะคะช่วงนี้ท่านอาจจะรอคอยงานที่ต้องการเปลี่ยนแปลงบางท่านอาจจะอยากย้ายงานอยากได้งานใหม่ไปสมัครไว้เขายังไม่เรียกตัวนะคะท่านยังรออยู่ก็อาจจะเป็นไปได้หรือนะคะบางท่านนะคะถ้าเจ็ดเหรียญขึ้นมาอาจจะเหนื่อยกับงานที่ทำท้อนะคะเจ็ดเหรียญท้อกับงานที่ทำแต่ก็ยังมีความหวังลึกๆว่างานที่เราทำนี้จะประสบผลสำเร็จจะได้เก็บหมากเก็บผลจากสิ่งที่ลงทุนไปค่ะ ใบสุดท้ายทางด้านการงาน ขึ้นสิบดาบค่ะสิบดาบเหนื่อยเลยนะคะชาววันอังคาร สุดท้ายงานที่ทำมาทั้งหมดนะคะถ้าสิบดาบนี้คือรู้สึกว่าไปไม่รอดไปไม่ไหวนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถมากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าถ้าหากว่าท่านเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาล หรือทำงานเกี่ยวกับพวกน้ำมันปิโตรเลียมอย่างเงี้ยนะคะแก๊สธรรมชาติหรือแก๊สต่างๆนะคะอะไรที่เสี่ยงๆท่านจะสำเร็จนะคะสิบดาบอะไรที่เป็นวัตถุแหลมๆนะคะเครื่องจักรกลโรงงานต่างๆท่านจะสำเร็จแต่ถ้างานอื่นๆนะคะที่นอกเหนือจากที่อาจารย์พูดมานะรู้สึกว่าช่วงนี้ไปไม่รอดเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นชาววันอังคารอย่าได้ชะล่าใจนะคะไพ่ที่ขึ้นมาสามใบน่ะดีหมดเลยนะคะแต่พอใบสรุปใบสุดท้ายบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะชาววันอังคารอย่าได้ชะล่าใจนะคะแม้ว่าท่านจะเป็นคนเก่งเป็นคนที่มี backup ดีนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วไพ่ใบสุดท้ายบอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่ว่าเราไม่คาดคิดก็ได้นะคะสิบดาบล้มเลยนะคะล้มละลายเลยไปไม่รอดไปไม่ไหวเจ๊งนะคะอาจารย์ขอจับเพิ่มนะว่าจะเป็นยังไงต่อขึ้นหนึ่งไม้เท้าค่ะล้มเพื่อจะลุกค่ะหนึ่งไม้เท้าคือหลังจากที่ท่านไปไม่รอดไปไม่ไหวแล้วท่านไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่เริ่มต้นทำงานใหม่หรือเริ่มฮึดสู้ใหม่แล้วท่านจะสำเร็จค่ะ ชาววันอังคารสู้ๆนะคะเพราะว่ายังมีไพ่ที่บอกว่าผ่านพ้นวิกฤตได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ไม่ใช่ว่าจะล้มแบบล้มแล้วล้มเลยนะคะล้มแล้วท่านลุกได้แล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองด้วยค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านการเงิน พลังงานใบแรกขึ้นเจ็ดดาบค่ะเจ็ดดาบให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะใครชวนไปลงทุนอะไรอย่าไปทำนะคะไพ่ใบนี้ใครยืมเงินก็อย่าให้ยืมนะคะเจ็ดดาบเป็นการถูกหลอกค่ะ ต่อไป ขึ้นสี่เหรียญสี่เหรียญก็บอกว่าให้กอดเงินไว้แน่นๆอย่าเพิ่งเอาไปทำอะไรนะคะสี่เหรียญลักษณะกอดเหรียญเหยียบเหรียญความหมายคือว่าช่วงนี้ให้ประหยัดอย่าเอาเงินไปลงทุนอย่าเอาเงินไปทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันจะได้ผลประโยชน์มันจะสำเร็จแต่เรายังไม่รู้ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่เราคิดว่าเราวางแผนดีเราคิดดีเรามีโครงการดีเรามีทุกอย่างดีพร้อมมีความรู้พร้อมแต่ช่วงนี้ดวงยังไม่พร้อมนะคะดวงยังไม่ดีอย่าเพิ่งไปลงทุนค่ะ ใบต่อไปขึ้น Justice ค่ะ Justice เป็นไพ่ของกฎหมายเป็นไพ่ของความยุติธรรมให้ระวังนะคะท่านอาจจะมีเรื่องมีราวมีคดีความทางด้านการเงินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราปล่อยให้เขากู้เงินหรือให้คนอื่นยืมเงินช่วงนี้ก็อาจจะมีการต้องฟ้องร้องกันไม่งั้นก็คงไม่ได้คืนนะคะหรือนะคะถ้าหากว่าเราไปยืมเงินเขาหรือว่าเราเป็นหนี้เป็นสินนะคะไม่ว่าจะเป็นติดไฟแนนซ์ติดอะไรก็ตามช่วงนี้ให้ระมัดระวังทางด้านกฎหมายทางด้านคดีความทางด้านเอกสารสัญญาต่างๆค่ะ สุดท้ายการเงินชาววันอังคาร ขึ้นสิบเหรียญค่ะสิบเหรียญถือว่าผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะอุปสรรคต่างๆที่ท่านเจอมาในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นะคะพอปลายๆนะคะปลายๆของปักนี้จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะหลังจากที่หายใจหายคอไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่พอ ปลายๆนะคะปลายๆของปักก็จะดีขึ้นค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนโสดนะคะคนโสดขึ้นเด็กถือดาบค่ะเด็กถือดาบก็มีนะคะมีคนเข้ามาแต่เข้ามาแบบเด็กๆยังไม่จริงจังอะไร ใบต่อไปไปเป็นเก้าดาบนะคะเก้าดาบความรักครั้งนี้รู้สึกว่าเครียดไม่ค่อยมีความสุขค่ะ สุดท้ายคนโสด อัศวินดาบค่ะ คนโสดชาววันอังคารนะคะช่วงนี้อยู่เป็นโสดไปก่อนจะดีกว่าไหมคะเพราะว่าไพ่สามใบขึ้นมามาแล้วปวดหัวมาแล้วไม่มีความสุขมาแล้วคิดมากมาแล้วเครียดก็สู้อยู่คนเดียวจะดีกว่าค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน พลังงานใบแรกขึ้นสามถ้วยค่ะดีมากเลยค่ะสามถ้วยเป็นความสุขนะคะการเฉลิมฉลองการได้อยู่ด้วยกันนะคะการเป็นที่ยอมรับของสังคมเป็นที่ยอมรับของเพื่อนนะคะ ใบต่อไปค่ะขึ้นหกไม้เท้าหกไม้เท้าถ้ามองทางด้านความรักนี้คงน่าจะ ใกล้วันเข้าเรือนหอเร็วๆนี้นะคะหกไม้เท้าสุดท้ายจะเป็นไพ่อะไรนะคะ เป็นไพ่หกดาบค่ะหกดาบไพ่บอกว่าบางคู่บางครั้งบางท่านอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคหลากหลายอย่างนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนแต่ท่านทั้งสองจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ได้มีโอกาสที่จะมั่นหมายแต่งงานค่ะ จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ พลังงานใบแรกค่ะขึ้นอัศวินถ้วยนะคะอัศวินถ้วยความรักอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะเป็นอยู่ห่างไกลกันหรือว่าวางแผนยังไม่ลงตัวนะคะยังอาจจะเก็บเงินแต่งงานแต่ยังไม่พร้อมอยากตัด อยากจะแต่งงานแต่ก็ยังไม่พร้อมอย่างนี้นะคะอยากย้ายมาอยู่ด้วยกันสำหรับคนที่เป็นครอบครัวแล้วก็ไม่ได้ย้ายอย่างนี้นะคะอยากมาอยู่เป็นครอบครัวก็ยังไม่ได้มา ใบต่อไปค่ะขึ้น The Empress นะ The Empress เป็นความสุขสมบูรณ์เลยนะคะท่านที่มีครอบครัวหรือว่าท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะถ้าเป็นท่านชายมาดูดวงมาดูคลิปของอาจารย์ท่านจะเจอ ผู้หญิงนะคะที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนมีจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ท่านจะมีความสุขเพราะเจอคนที่ใจดีรู้จักการแบ่งปัน ถ้าท่านเป็นท่านหญิงนะคะท่านก็จะเจอท่านชายที่มีลักษณะนิสัยให้เกียรติผู้หญิงเคารพในสิทธิสตรีอย่างนี้นะคะเป็นคนที่มีจิตใจดีงามค่ะ ถ้าเป็นครอบครัวแล้ว perfect ค่ะอยากได้ลูกจะได้ลูกนะคะในช่วงนี้รออะไรจะได้สิ่งนั้นค่ะ ใบสุดท้ายนะคะขึ้น หกเหรียญค่ะหกเหรียญเป็นการดูแลช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันค่ะมิตรจิตมิตรใจนะคะอยู่กันด้วยความเข้าอกเข้าใจแล้วความรักจะยืนยาวค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านสุขภาพนะคะชาววันอังคารสุขภาพขึ้น judgment นะคะขึ้น judgment นะคะถ้ามองทางด้านสุขภาพก็แข็งแรงดีค่ะแต่อย่าลืมทำบุญด้วยนะคะบริจาคโลงศพหยูกยาไถ่ชีวิตสัตว์เพื่อเพิ่มความดีๆสิ่งดีๆให้กับชีวิตสุขภาพจะได้แข็งแรงยืนยาวนะคะแล้วก็เป็นพลังบวกที่จะทำให้เรามีความสุขทางด้านจิตใจด้วยค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านโชคลาภนะคะ โชคลาภขึ้น The Star ค่ะ The Star แม้ว่าไม่ใช่ไพ่เงินไพ่ทองแต่ก็เป็นไพ่ของความสุขนะคะอาจารย์พยากรณ์ว่าชาววันอังคารท่านมีโชคมีลาภค่ะ อาจารย์ขอเก็บไพ่กองนี้เอาก่อนนะคะ ต่อไปเป็นเลขนำโชคค่ะสำหรับชาววันอังคารนะคะเลขดีๆเลขนำโชคสำหรับท่านมีเลขอะไรบ้าง เลขนำโชคสำหรับท่านนะคะใบแรก The Sun เลขหนึ่งกับเลขเก้าค่ะ ใบที่สอง The Fool เลขศูนย์นะคะแล้วก็เลขนำโชคตัวต่อไปค่ะ The Empress เลขสามนะคะเลขนำโชคสำหรับชาววันอังคารนะคะมีเลขหนึ่งเลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็เลขสามค่ะ ลำดับต่อไปนะคะอาจารย์จะดูไพ่แนะนำนะคะว่าไพ่ออราเคิลจะแนะนำชาววันอังคารว่าอย่างไรบ้างมีอะไรที่จะแนะนำนะคะอาจารย์ขอเปิดไพ่เลยนะคะ จากไพ่ออราเคิลค่ะ คำแนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะแนะนำชาววันอังคารดังต่อไปนี้ค่ะ พลังงานใบแรกนะคะบอกว่า impatient นะคะ impatient ก็คือความอดทนนะคะดูว่าเขาพยายามจะแตะลูกโลกตรงนี้แต่เขาแตะยังไม่ถึงแล้วเขามีความอดทนเพียรพยายามไต่บันไดขึ้นบันไดเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะความหมายก็คือว่า ท่านมีความหวังมีความฝันนะคะจนจงทำให้สำเร็จก้าวไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่เรา ตั้งเป้าไว้ที่เราวาดฝันไว้แม้ว่ามันจะยากลำบากแค่ไหนก็ตามนะคะความสำเร็จรอท่านอยู่เสมอค่ะ พลังงานใบต่อไปนะคะขึ้นคำว่า impasse นะคะ impasse หมายถึงทางตันนะคะชีวิตของท่านนะคะในช่วงนี้อาจจะเหมือนกับ มันไม่มีทางสู้แล้วมันไปไม่ได้มันเป็นทางตันแล้วเมื่อมันเป็นทางตันเราก็ต้องหันหน้ากลับมาสู้ใช่ไหมคะเนี่ยก็คืออย่ายอมแพ้นะคะท่านจงลุกขึ้นสู้หันหน้ากลับมาสู้สู้ในสิ่งที่ท่านทำได้นะคะเนี่ยจากหน้าไพ่บอกว่าท่านทำได้ท่านมีความสามารถที่จะสู้ปัญหาท่านมีความสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แต่ว่าท่านต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งท่านท่านต้องพร้อมที่จะสู้นะคะแล้วท่านจะได้ในสิ่งที่ต้องการท่านจะสำเร็จค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ isolation นะคะ isolation ก็คือการแยกตัวนะคะไพ่ใบนี้บอกว่านะคะบางครั้งความรู้สึกของท่านท่านอาจจะอยากอยู่คนเดียวอยากแยกตัวจากสังคมแยกตัวจากเพื่อนฝูงนะคะ การแยกตัวนี้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านด้วยซ้ำไปเพราะการที่ท่านอยู่คนเดียวท่านจะได้คิดได้วางแผนมีสตินะคะคิดเห็นสิ่งต่างๆเหมือนกับว่าถ้าเราเจอปัญหาแล้วเราก้าวออกมาไกลๆแล้วมองเข้าไปเราจะเห็นปัญหานั้นชัดเจนแต่ถ้าเมื่อไหร่เรายังยืนอยู่ตรงนั้นจมปลักอยู่ตรงนั้นเราจะไม่เห็นว่าปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไรนะคะไพ่จะแนะนำว่าให้ก้าวออกมาเพื่อจะมองถึงปัญหาแล้วก็ใช้เวลาที่ท่านอยู่คนเดียวอย่ารู้สึกโดดเดี่ยวอย่ารู้สึกเหงาใช้เวลาตรงนั้นให้เกิดประโยชน์พินิจพิจารณาไตร่ตรองถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างไม่ว่าจะเป็นผลดีผลเสียนะคะเพื่อที่จะปรับปรุงและพัฒนาทุกๆสิ่งให้ดีขึ้นค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะก่อนที่จะจบการพยากรณ์อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ